ข่าวประจำรายการวันนี้ เรื่องราวที่ผมจะคุยกับท่าน วันนี้ เราได้เห็นความจริงนะครับ ที่ผมเอาเรื่องของธนาธร มาพูดเนี่ย คือประเด็นของธนาธรนั้น เป็นประเด็นที่ใครคาดไม่ถึงครับ ที่เราเรียกว่าอึ้งเลย เพราะว่าท่านออกมาอุ้ม เขากระโดงออกมาอุ้มสิ่งที่ผิดที่สุด เลวร้ายที่สุดก็คือการโกงสว อย่างประเจิดประเจ้อ ดังนั้น ปัญหาตั้งแต่ทำการโหวตให้อนุทิน ซึ่งที่ผมบอกว่าโดยยุทธวิธีของพรรคอุดมคติเนี่ย ยุทธวิธีมันต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ ตรงนี้ครับมันเห็นผลทีเดียว นั่นก็คือ เกิด อารมณ์ของผู้คน ที่เราประเมินว่าอารมณ์ของเพื่อนเพื่อนส้มทั้งหลายเนี่ยมันแบบ มันเซ็งไปเลยครับ เรื่องนี้ผมไม่ได้ว่าคนที่เซ็งนะครับแต่ผมกำลังจะยกตัวอย่างคนที่ใกล้ชิดที่สุดคนหนึ่ง กับผม เราลี้ภัยมาด้วยกัน แล้วก็ เราได้เห็นความมุ่งมั่นของเขา ที่จะ อยากจะเห็นอะไรมันดีๆขึ้นทันทีทันใดเป็นอุดมคตินี่ ผมเองเป็นคนหนึ่งนะครับที่ผมมอง การต่อสู้ตามสภาพความเป็นจริง สภาพความเป็นจริงคืออะไรมนุษย์เราเนี่ยมันก็มีส่วนตัวส่วนรวม ผมผ่านชีวิตการต่อสู้มาแล้ว ผมเจอคนที่ดูท่าทางเสียสละเต็มที่แต่วันหนึ่งสวิงกลับเลยก็มี คนเห็นคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเต็มที่อีกวันหนึ่งเลิกเลยก็มี ผมถึงบอกว่าการต่อสู้นั้นต้องต่อสู้ด้วยรูปการจิตสำนึกเราต้องสู้กับตัวเองด้วย แล้วเราต้องทำความเข้าใจสถานการณ์ว่า มนุษย์เนี่ยมันก็มีจุดอ่อน ดังนั้น ในสถานการณ์รวมเนี่ย ของสังคมมันมีขึ้นมีลง เราก็พยายามจะรักษาประคับประคองการต่อสู้ให้ยาวนานที่สุดในรูปการจิตสำนึกของเรา แม้ว่ากระแสตกก็ไม่เสียใจ ไม่หมดกำลังใจ เพียงแต่ว่า เราต้องประคับประคองความคิดเราไม่ขายจิตวิญญาณ ใช้เวลาการต่อสู้ยาวนานโอ้โหการเปลี่ยนโลกนี่มันไม่ใช่เดี๋ยวเดียว คนที่ผมพูดถึงนี่ก็คือ จอมเพชรประดับครับ ท่านก็ลี้ภัยมากับผม ผมก็เห็นใจนะ ท่านก็มีอะไรที่แตกต่างกับผมเพราะว่า ผมเนี่ยมันผ่านชีวิตประเภทนี้มาแล้วนอนป่านอนดงก็เปาะนอนมาแล้วดังนั้นมาถึงที่นี่ผมนอนยังไงก็ได้แต่จอมนี่นอนไม่หลับ แล้วต่อมาเราก็ทำความเข้าใจกันในสถานการณ์การเมืองเนี่ยมันประดังเข้ามาเราก็ต้องทำความเข้าใจกับมัน แล้วจะต้องตั้งรับกับมันยังไงแล้วสู้กับมันยังไงมองมันสองด้านยังไง ดังนั้นการเหวี่ยงความคิดที่มันเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวามากๆเนี่ยผมว่า ในสำหรับผมเองนะผมไม่เหวี่ยงมากผมก็ค่อยไปอย่างเงี้ยครับ สู้ยาวๆล่าสุด จอมเกิดอารมณ์เสียอีกแล้ว เหวี่ยง โกรธทักษิณโกรธยิ่งลักษณ์เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจนกระทั่งเหวี่ยงหลุดขั้วไปแล้ว ก็ มารักกับ พรรคส้ม พรรคก้าวไกลมองว่ามีอุดมคติเช่นนั้นเช่นนี้ ผมก็เป็นห่วงว่า มนุษย์มันก็มีข้อด้อยของมันนะครับ เพียงแต่ว่าเส้นทางที่เราจะสู้เนี่ยเราอยู่ด้วยตัวเรา ผมไม่เคยไปเบลมว่าแม้ผมออกมาสู้เพื่อคนนั้นเพื่อคนนี้นะทำไมไม่ช่วยผมยังไงไม่มีผมไม่มีผมถือว่าผมรับผิดชอบเอง จอมเป็นคนหนึ่งที่มีอารมณ์เหวี่ยง นี่ขอโทษนะถ้าเกิดฟังรายการนี้หรือใคร กดไลค์ แชร์ไปให้คุณจอมฟังเดี๋ยวจะโกรธผมมาก วันนี้คุณจอม เกิดอารมณ์ที่รู้สึกว่ามันเซ็งๆกับเรื่องของ พรรคส้มที่ไปรับรองอนุทินเพราะใครก็รู้ว่าอนุทินหรืออนุวินเนี่ย แหมกลิ่นมันไม่ดีจริงๆในความรู้สึกนะโดยเฉพาะวินเนวินนี่โอ้โห บอกยากมากครับเป็นผู้ที่มีบุคลิกพิเศษจริงๆนะครับ คุณจอมเพชรประดับโอดพรรคส้มอุ้มน้ำเงิน หลังจากพลังก้าวหน้าของไทย หลังจากนี้พลังก้าวหน้าของไทยจะอ่อนล้า มันพลังก้าวหน้ามันอ่อนล้าเราก็ปรับขบวนใหม่ นะครับ แต่เราอย่าอ่อนล้าก็แล้วกัน นี่ครับนี่เป็นข่าวที่เอา เฟซบุ๊กของจอมมาลง นะ น่าเสียดายพลังขับเคลื่อนเพื่ออนาคต ของพรรคส้มนับจากนี้จะหมดไปกับ การตอบโต้การอุ้มพรรคน้ำเงิน และนี่คือความอ่อนล้าเหนื่อยแรงของพลังก้าวหน้า ในไทยนับจากนี้ จริงๆแล้ว วันนี้ใครก็เห็น สถานการณ์เหมือนกันว่าการตัดสินใจของพรรคส้มเนี่ย ผิดพลาด โดยเฉพาะวันนี้คือเราเห็นชัดว่าอนุทินเนี่ย พรรคภูมิใจไทยเนี่ย เขาเป็นร่างทรงของวังกับทหาร ซึ่งเป็นอุปสรรคในทัศนะของพรรคส้ม แม้ว่าจะมีการปรับขบวนนะครับเพื่อจะให้ เข้ากับสถานการณ์ด้วยยุทธวิธีเพื่อจะเป็นประโยชน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ต้อง ใช้ยุทธวิธีที่สอดคล้อง กับยุทธศาสตร์ที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมองเห็น ว่ายัง มีทิศทางอยู่ พอทำอย่างนี้เข้ามันไม่มีทิศทาง ความเบื่อความหน่ายก็เริ่มเกิดขึ้น แล้วในที่สุดเพื่อนเราอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะจอมนะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะเซ็งหันหลังเลิกเลย ผมบอกไม่ต้องเลิกครับ มาฟังSunai TV Sunai Fanclubนี่แหละ ผมจะอธิบายวันนี้เนี่ย ภายในพรรคส้มจะต้องสรุปสถานการณ์ แล้วจะต้องปรับทิศทางโดยเร็วครับทำได้ครับ ผมถึงบอกว่าเมื่อเราอยู่พรรคแล้วเนี่ยเราอย่าออกจากพรรคง่าย เมื่อเรามีอุดมคติเป็นแบบพรรคประชาชนพรรคส้มนี่ ก็อยู่ต่อไปครับแล้วสู้กันภายใน ข้อด้อยอะไรเปลี่ยนแปลงแก้ไข แล้วกำหนดยุทธศาสตร์ยุทธวิธีกันให้ชัดเจน ฟังคนอื่นเขาบ้าง ไม่ใช่ใครมองใครก็ตีตาเขาประทับตาสุนัยนี่ก็เป็นพรรคเพื่อไทยอย่างเงี้ย จริงๆเนี่ย ผมให้เครดิตกับธนาธรกับปิยบุตรมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แล้วผมก็พยายามจะประคับประคองทั้งพลังส้มพลังแดงเนี่ยว่าอย่าวู่วามกันนะ ส่วนแกนนำเนี่ยเขาจะฟัดกันยังไงเนี่ยมันพูดยากแต่วันนี้เนี่ยแน่นอนผลกระทบจากแกนนำเนี่ยทำให้กระบวนการแตกกันแล้ว ที่พอแตกแล้วเราจะหมดกำลังใจแล้วสู้ต่อครับ หาวิธีการทำความเข้าใจต่อมวลชน นะครับนี่ก็คือเรื่องของ คุณจอมเพชรประดับก็ให้กำลังใจนะคุณจอมนะอย่าเพิ่งเสียอกเสียใจ อย่าเขาเรียกว่าอย่าละทิ้งกลางคันสู้ต่อ นะครับปรับวิธีการ อีกเรื่องหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ย คุณเหตุการณ์ ที่แผ่นดินทรุด ที่เป็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้และใครก็เห็นหมดแล้วทีวีออกกันเต็มที่ ก็ขอส่งสัญญาณไปถึงคุณอนุทินหน่อย คุณอนุทินเนี่ย ต้องระวังนิดหนึ่งท่านจะโฆษณาเป็นหลักนะ ทำงานไม่มีเหน็ดมีเหนื่อยสั่งวันนี้ต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวาน รัฐมนตรีจะต้องไม่มีวันหยุดอย่างนั้นอย่างนี้ ดีครับ ทำเถอะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คือทำไม่มีหยุด แต่ว่าอย่าสะดุดข้อมูลนะ <laughs> พอไปดูปั๊บท่านบอกว่า เหตุการณ์ที่แผ่นดินทรุดที่หน้าโรงพยาบาลนั่นน่ะ ต้องใช้เวลาซ่อม1 ปี อย่าลืมว่าพอเป็นนายกนี่ คำพูดมันพรวเลยนะ แล้วบางทีเนี่ยพอถึงจุดจุดหนึ่งที่บารมีเริ่มหมดเนี่ยนะคำพูดนิดเดียวมันฆ่าตัวเราได้เลย เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนี่ทางการเมืองเป็นอย่างนั้น ดังนั้นกองเชียร์ของคุณอนุวินเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวก็จะต้องเจอ นี่เริ่มแค่ถวายสัตว์วันแรกเอาแล้วนะ บอกว่าจะต้องซ่อม1 ปี คนก็เลยตั้งคำถามเลยไปอีกอ้าวเฮ้ย ก็บริษัทคุณอนุทินทำเองแล้วซ่อม1 ปี ปัญหาอยู่ที่ว่า จะต้องสอบสวนไม่ว่าความผิดพลาดอะไรทำให้เสียหายยังไงต้องมีอีกนะไม่ใช่บริษัท ที่เป็นของนายกแล้วไม่มีใครกล้า และที่ผ่านมา ขนาดคุณอนุทินไม่ได้เป็นนายกนะ งานที่คุณอนุทินก่อสร้างอย่างสภาเนี่ยมีคนร้องเรียนไม่รู้เท่าไหร่ปปช.เฉย เฉยเฉยเห็นไหมครับ งานนี้เป็นนายกแล้วนี่ถ้าเฉยอย่างนี้เสีย แล้ววันนี้ก็เสียเริ่มต้นเลย คือลูกน้องเนี่ยก็จะต้องรู้ด้วยไม่ใช่อยู่ๆก็ออกมาขวาง สวนกระแสอนุทินไปได้ยังไงเนี่ยอนุทินบอก1 ปี แต่ปรากฏว่า รถไฟเจ้าหน้าที่รถไฟฟ้ามหานครบอก2 สัปดาห์เสร็จครับอ้าว นี่บอก เจ้าหน้าที่รถไฟฟ้ามหานครแจ้งบอกไม่เกิน2 สัปดาห์คืนผิวถนนให้ปิดกบหลุมยักษ์ได้เรียบกบหลุมยักษ์ได้เรียบร้อย นี่ไม่รักษาหน้านายกเลยหรือไงเนี่ย ผมนึกบอกว่างานการเมืองนี่มันมีหลายอย่างนะ เจ้าหน้าที่นี่ที่จะ สัมภาษณ์ก็ต้องดูทิศทางใหญ่ๆด้วยนะครับเอาละ แล้ววันนี้เรามาดูข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์กันดีกว่า ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ไปไวๆนะครับเพราะไม่มีอะไรเลย 1. ถวายสัตว์ 2. แผ่นดินทรุด เป็นวันเดียวกัน ผมจับประเด็นว่า ถวายสัตว์แผ่นดินทรุดเนี่ยในแง่ของลางร้ายนี่ ผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้เชื่อลางร้าย แต่พวกโหราศาสตร์ทั้งหลาย ไม่เห็นเลยครับ สร้อยข้อมือก็ต้องหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่ ของคุณอนุทินนี่เครื่องรางเต็มตัวเลย ดังนั้นคนที่เชื่อเครื่องรางเนี่ย แล้วยิ่งคนที่ใกล้ชิดวังเขาเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังเขาเชื่อเรื่องโชคชะตาราศีเรื่องดวง เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่มันทำให้ความรู้สึก ของคนเนี่ย คนที่เชื่อเรื่องนี้รู้สึกว่า มันเป็นลางร้าย นะครับ เขาก็ไปแก้กัน ผมก็ไม่ได้ว่าเขาก็ไปแก้กันก็แล้วกัน แต่ หนังสือพิมพ์ทุกฉบับเนี่ยลงสองข่าวใหญ่ๆติดกันเลยครับ จริงๆเขาไม่ได้เจตนานะ แต่ว่ามันเป็นข่าวใหญ่พร้อมกันน่ะ วันถวายสัตย์ กับวันแผ่นดินทรุดนี่มันอยู่คู่กันอย่างนี้ สื่อเขาอาจจะไม่ได้คิดแต่มีสื่อบางฉบับเขาคิดให้เรียบร้อยครับ เขาลงแต่ข่าวถวายสัตย์ไม่ลงข่าวแผ่นดินยุบเลยครับเดี๋ยวดูนะ ไทยรัฐลงทั้งสองข่าวครับ นี่ครับ ไทยรัฐลงทั้งสองข่าวใหญ่ๆข้อหน้าหมดครับวันนี้เหมือนกันหมดเลยนี่ เหตุจากสร้างทางรถไฟใต้ดินถนนถล่ม ระทึกหลุมมหึมา ข่าวเรื่องทรงให้ครม.ใหม่มีสติปัญญาชนะอุปสรรคเอาว่าไป เดลินิว เอาแต่เรื่องครม.พระราชดำรัสเป็นหลัก ไม่ลง ข่าวแผ่นดินทรุดด้วยครับลงข่าวใหญ่เลยไม่แต่ไม่ใหญ่เท่านะฮะอ้าว มติชนเหมือนกันครับใหญ่ทั้งคู่เลยครับข้อหน้า วันนี้เป็นอย่างนี้หมด พระราชดำรัสกับแผ่นดินทรุดเห็นไหมข่าวสดนี่เห็นไหม แต่ว่ามีข่าวเล็กๆอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะต้องหยิบมาใช้เป็นกรณีพิเศษ ตั้งกองทุนสร้างกำแพง ไทยเขมร โดยเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เป็นประธานนำเองแล้วตอนนี้นี่อันนี้พิเศษนะ ไม่มองเลยไปครับบางฉบับอาจจะไม่ได้ลง ผู้จัดการเช่นเดียวกันนะครับ ทั้ง ข่าวแผ่นดินทรุด ถวายสัตย์ โอ้ถ้าไปแนวหน้ายิ่งหนักเลยเกือบหมดหน้าเลยครับ อาจจะไม่ทันคิดนะ มันลางร้ายไม่ดีนี่ไปคู่กันได้ยังไงต้องเจอไทยโพสต์ ไทยโพสต์นี่สงสัยจะมีหมอดูประจำนะ กลัวจะเป็นเหตุอาเพศต่อรัฐบาลอนุทินเชียร์เต็มที่เลยหน้าหนึ่งไม่มีข่าวแผ่นดินทรุดเลยครับ <laughs> เห็นไหม มีแต่ข่าวพระราชดำรัสในหลวงอย่างเดียวเอาละมาดูข่าวกรุงเทพธุรกิจ หน้าหนึ่งธุรกิจหน้าหลังการเมืองเพราะเอาหน้าการเมืองก่อน หน้าการเมืองของกรุงเทพการเมืองกันบอกชาตินิยม โอกาส ผงาดภูมิใจไทย คือเขาพาดหัวว่าภูมิใจไทยเนี่ยกำลังจะไต่ลวด เรื่องชาตินิยม นะครับ ก็เป็นไปได้ครับที่จะคะแนนจะขึ้น แต่อย่าลืมว่าชาตินิยมคลั่งชาตินี่หลายพรรคด้วยกันนะพรรคขวาจัดนี่หลายพรรคเป็นกลุ่มเลยนะ ตกลงจะแบ่งคะแนนกันยังไงนี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง การพูดถึงชาตินิยมมากๆเนี่ยมันจะติดลม มันจะเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ นะครับไม่มีใครเขา ไม่มีนักธุรกิจที่ไหนชอบมาประเทศที่เขากำลังจะรบกันไม่มีหรอกครับ ดังนั้นพอกรุงเทพหน้าหนึ่งเท่านั้นแหละครับบอกความจริงเลยเห็นไหมครับ ฟิตเรตติ้ง ผวาเสถียรภาพคลังระส่ำครับนี่ไง ฟิตเรตติ้งหันมุมมองไทยลงสู่เชิงลบแล้วนี่ไง ที่ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยภาพลักษณ์ของรัฐบาลจากการตั้งรัฐบาลที่ไม่ชอบเสียงข้างน้อย สับสนหลงกันไปหมดเนี่ย มันทำให้ครม.อนุทินติดลบ แล้วมาปลุกเรื่องชาตินิยมอีก กรุงเทพหน้าหลังกับหน้าหนึ่งนี่ตรงข้ามกันเลยนะหน้าหลังบอกว่าภูมิใจไทยจะพังงาดเรื่องชาตินิยมแต่หน้าหนึ่งบอกเศรษฐกิจ ภายใต้รัฐบาลคุณอนุทินนี่กำลังทรุดระส่ำแล้ว สถาบันที่เขาประเมิน คุณภาพเศรษฐกิจนี่เขาบอก ต่ำแล้ว แล้วอาจารย์สุรชาติเขาก็เตือนแล้วเมื่อวันก่อนนะครับ รู้สึกจะเมื่อวานนี้ เขาก็บอกว่า เตือนนายกโหนกระแสชาตินิยม จะทำปมเขมรไล่ทางออกนี่ไง เรื่องนี้ผมถึงบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ คือชาตินิยมเนี่ยมันก็ดีครับ แต่หนักเข้าแล้วก็ทำกันต่อเนื่องไม่ต้องสนใจอะไรเลยเนี่ย มันจะทำให้ มันไม่มีทางออก แล้ววันนี้ดูจะทางออกจะไม่มีจริงๆนะ ผมดูจากกระแสแล้วผมเลยจำเป็นที่จะต้องเอาข่าว มารายงานท่าน ในเรื่องของข่าวราชสำนัก ภาพปรากฏทั่วไปหมดครับ เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ ตอนนี้ขอประทานโทษเรียกชื่อท่านใหม่นะครับกรมพระศรีสว่างวัฒนา ทรงเปิดกองทุนหทัยทิพย์พระราชทาน1 ล้านบาท สร้างกำแพงชายแดนนาน เห็นไหมครับ อันนี้เท่ากับชูธงว่า วังดำเนินการเองแล้ว ที่ผมวิเคราะห์ว่าความขัดแย้งระหว่างกัมพูชากับไทยเนี่ย มันมีรากฐานทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่เขาพระวิหารในรัชกาลที่ 9 การเสียดินแดนนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้ว เรื่องนี้รวบรัดก็คือทำให้ราชวงศ์ ของเขมรกับไทยนี่ ขัดแย้งกันอย่างหนัก ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้กระแสมวลชน ก็จะมีคนนำไงทหารก็รู้ทิศทางก็นำสิพอนำปั๊บก็เจอเข้าไปเรื่องจริงแล้วก็ลุยกันเต็มที่สงคราม5 วันเห็นไหมครับ แล้ววันนี้ก็ไม่จบง่าย เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ขอประทานโทษเรียกชื่อเก่าท่านนะครับติดปากเนี่ย ดังนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่อาจารย์ สุรชาติพูดเนี่ยครับ มันเป็นเหตุผลที่สำคัญที่รัฐบาล จะต้องประเมินสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ตามกระแสมวลชนไปเรื่อยนะ แต่ทีนี้เมื่อเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินลงมาอย่างนี้ พูดยากแล้วครับ พูดยากแล้ว คำเตือนเรื่องชาตินิยมจะทำให้ปมปัญหาเขมรไม่มีทางออก นี่คำเตือนของอาจารย์สุรชาตินี่ ผมว่าวันนี้ ท่านอนุทิน ไม่เชื่อ ต้องเชื่อตามที่วังสั่งเพราะนี่คือ การก่อกำเนิดของรัฐบาล คุณอนุทิน ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่แค่นี้นะครับ สมเด็จพระสังฆราชก็เข้าร่วมสมทบด้วย บริจาคเงินเข้ามูลนิธินี้ด้วย แล้วเชื่อว่ากระแสอันนี้จะกอง บัตเจ็ตตัวนี้จะกองโตมากขึ้น ความตึงเครียด ยังจะต้องเดินหน้าต่อไป เรื่องนี้ท่านนายกอนุทินหลังจากรับพระบรมราชโองการแล้วนี่ซาบซึ้งมาก นะครับซาบซึ้งมาก ถึงขนาดหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวบอกอนุทินน้ำตาคลอ ซาบซึ้งพระมหากรุณาธิคุณสละ ทั้งชีวิตให้ราชบัลลังก์ ก็แน่นอน เมื่อ คุณอนุทินในชีวิตหนึ่งได้ฝันแล้วก็ได้เป็นแล้ว แล้วก็เป็นอย่างชนิดที่เรียกว่ายกล้อครับ ยกล้อเลยเนี่ยนะ คุณอนุทิน ก็เป็นร่างทรงให้ทหารเต็มที่ ถึงขนาดประกาศเลยว่าเรื่องชายแดนยกให้ทหารไปเลย จนกระทั่งอาจารย์สุรชาติต้องมาเตือนบอกว่าระวังนะเรื่องชาตินิยมนี้จะทำให้ไม่มีทางออก ซึ่งก็เป็นเหตุผลนะครับแต่วันนี้เมื่อเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมา เป็นผู้นำอย่างนี้แล้วนี่ ผมว่าท่านอนุทินต้องเดินตามเต็มที่แล้วยิ่งมาบอกว่า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จะสละทั้งชีวิต ให้ราชบัลลังก์นี่ ผมจะเอาอันนี้มาให้ท่านอนุทินดู วันนี้เขมรเนี่ยมันเหิมเกริมมาก ผมเห็นภาพนี้แล้วนี่ ไม่ใช่ว่าผมจะโกรธ แบบรุนแรงหรืออะไรนะแต่ผมกำลังคิดว่า ปัญหาความขัดแย้ง ระหว่างไทยกับเขมรนี่ มันจะจบยาก แล้วจะหาวิธีจบก็ยาก เพราะวันนี้มันความเกลียดชังมันเข้าไปสู่มวลชนแล้ว แล้วมวลชนเขมร อย่างที่ผมบอกแล้วเนี่ย เขาก็ ถนัดทาง เวทมนต์คาถาสิ เสกนู่นเสกนี่ ไอ้เสกเนี่ยผมไม่เชื่อหรอก แต่กระทำในสิ่งที่ ไม่เหมาะสม ต่อราชสำนักไทย เป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพทำให้เกิดพระองค์ท่านระคายเคืองเบื้องยุคลบาท คุณอนุทินจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่มีใครกล้าลงข่าวนี้ แล้วสุนัยทีวีกล้าไหมผมกล้าค่ะ แต่ผมก็ประเมินว่าการลงนั้นเนี่ย จะทำให้พระองค์ท่าน เสียหายต่อพระบารมีหรือเปล่า เป็นภาพเคลื่อนไหวที่ดูแล้วน่ารังเกียจมาก นะครับ ถ้าผมเอามาหมดนี่มันจะน่ารังเกียจมาก ผมตัดมาสั้นๆพอเอาภาพนิ่งเป็นหนังแผ่นกันแล้วกัน ไอ้หมอผีเนี่ยผมไม่ได้เชื่ออยู่แล้ว แต่ไอ้พิธีกรรมที่มันทำนี่ผมก็ไม่เชื่อมึงจะเสกควายธนูอะไรก็ไม่เชื่อทั้งนั้นแหละ แต่ว่าคนเขมรเขาเชื่อ คนในวังอาจจะเชื่อเขาทำพิธี เวทมนต์ นี่ครับ เอาพระบรมสาธิสลักษณ์เนี่ย ไปกระทำอย่างไม่ถูกไม่เหมาะสม นี่แค่ภาพนิ่งให้ท่านดูนะ ดูหมอผีมันสิ มีสองคน แล้วก็มีลูกกวานการภู ทำพิธี เอาตรี กระทำต่อรูป เหมือนกับเสกคาถาโดยเอารูปเนี่ยติดอยู่คู่กับ พลโทบุญสิน นี่ครับ แล้วก็เสกคาถาอาคมลงไป แล้วก็เป่าไฟเข้าไป เห็นไหมฮะ ไฟไหม้ภาพหมด แล้วก็เฮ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  มียาวกว่านี้นะครับ ไอ้ที่ไม่เหมาะสมนี่ผมไม่เอามา เอาแค่นี้พอ ภาพตรงนี้ที่ผมอยากจะให้ท่านดูเนี่ย ตามที่ท่านอนุทินได้ลั่นวาจาไว้เนี่ย ต้องเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับทางกองทัพ ไปศึกษาและลองประสานไปดูทางฝ่ายเขมรสิ หรือว่า จะหาทางแก้ยังไง เพื่อให้ประชาชนคนไทยนี่ ไม่ต้องเกิดอารมณ์คุปะทุขึ้นเอง นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็เลย ถือโอกาสนี้นำมาเสนอ และให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ ให้คุณอนุทินได้เห็นด้วย นะครับ ข่าวราชสำนักอีกอันหนึ่ง จำเป็นต้องบอก จริงๆเนี่ยอันนี้ บุคคลนี้เนี่ย ท่านไม่ได้ อยู่ในฐานะเชื้อพระวงศ์แล้วนะครับ ก็คือ ยังเราก็ยังเรียกทูลกระหม่อมกันเนี่ยอุบลรัตน์ เราก็รู้ว่าท่านอุบลรัตน์เนี่ยท่านชอบร้องเพลง เรา แน่นอนครับอายุขนาดนี้ อายุ70กว่าแล้วนี่ยังร้องเพลงนี่แสดงว่าท่านมีความสามารถมากนะ ท่านเก่งมีเสน่ห์นะแล้วร้องแต่ละเพลงนี่แล้วท่านก็ แหมก็รักษาสุขภาพดี ร้องบ่อยโชว์บ่อย คนที่ชอบก็โอ้ย ชื่นชมความสวยของท่าน แต่คนที่ไม่ชอบก็มีนะครับแต่พูดไม่ได้ไม่กล้าพูดกัน อาจารย์สมศักดิ์นี่ก็ท่านก็พูดของท่านตรงๆอย่างนี้นะครับผมเลยบอกว่า วันนี้รีวิวอาจารย์สมศักดิ์ด้านตรงไปตรงมาของท่านหน่อย นะครับ ท่านเอารูปของ คุณอุบลรัตน์มาออก นะครับ แล้วก็ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพคงจะเป็นอัลบั้มของท่านน่ะ จีบโลดยังโสดอยู่ แม่เจ้า ดูน่ารักนะครับ แต่อาจารย์สมศักดิ์ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นอาจารย์สมศักดิ์ ดูข้อความที่อาจารย์สมศักดิ์บอก อันนี้เพื่อความบันเทิงอีกแบบหนึ่ง เป็นบันเทิง แบบสมศักดิ์ฝรั่งเศส ร่วมอนุรักษ์เพลงไทยลูกทุ่ง โธ่เอ้ย ไม่รู้จักหยุดเสียบ้าง ร้องก็อย่างนั้นแหละ ไม่เพราะสักหน่อยแต่ได้งบประมาณช่วยเหลือรายการ นี่ครับ อันนี้สำหรับใครที่ชอบอะไรตรงๆก็ รับฟังได้นะครับ และนี่คือ ข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยกับสส.สุนัย